กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาราม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นักเรียนทุกคนก็จะได้เรียนกับครูเปาเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะขึ้นบทเรียนใหม่ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ เรื่องพฤติกรรมทางเพศนะครับ เรามาดูผังการเรียนรู้กันก่อนนะครับ ผังการเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมทางเพศ จะประกอบด้วย 3 หัวข้อใหญ่ๆ คือ 1. นะครับ พฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับ และก็ความภูมิใจในตนเอง 2. นะครับ มารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะ 3. ความสำคัญของเพื่อนนะครับ ในวันนี้เราจะเริ่มเรียนนะครับ เรื่องพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับ และก็ความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ มาเริ่มกันเลย มนุษย์นอกจากที่จะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้วนะครับ ยังมีการกระทำหรือการแสดงออกนะครับ ที่เรียกว่าพฤติกรรม ที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับ แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ 1นะครับ ความภาคภูมิใจในตนเองนะครับ ข้อที่1นะครับ มีภาวะผู้นำนะครับ และสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ก็คืออาบน้ำแปรงฟันเอง กินข้าวเองได้นะครับ มันจะเป็นความภูมิใจในตนเองนะครับ 2นะครับ สามารถทำงานต่างๆได้ตามกำลังของตนเองนะครับ ก็คือเขียนการบ้านเอง ทำการบ้านเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใครสอนนะครับ กลับมาจากโรงเรียนที่โรงเรียนคุณครูสอนแล้วนะครับ นักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนก็สามารถมาทำการบ้านที่บ้านได้เองนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้พ่อแม่ผู้ปกครองสอนอีกนะครับ 3นะครับ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ มีความกล้าหาญและอดทนนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ เด็กเล็กๆเลยกล้าหาญที่จะกระโดดเชือกนะครับ โหนเชือกไต่ราวเชือกแบบนี้นะครับ และก็ภาพต่อไปก็จะเป็นการเข้าค่ายพักแรมนะครับ ประจำฐานต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีความกล้าหาญนะครับ มีความอดทนนะครับ มันจะก่อให้เราเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนั่นเองครับ 4นะครับเป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านก็คือนะครับ อย่างง่ายๆที่ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ดูก็คือนะครับ ชั้นวางรองเท้าเนี่ย เมื่อเรากลับจากโรงเรียนนะครับเราเห็นชั้นวางรองเท้านะครับ อยู่ หน้าบ้านนะครับแล้วก็มีรองเท้าวาง ถ้าไม่เป็นระเบียบนะครับเราก็ควรจัดชั้นวางรองเท้าจัดรองเท้าให้วางบนชั้นดีๆนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับภายในบ้าน นี่ก็เป็นการดูแลบ้านได้แล้วนะครับ และก็ภาพถัดไปเป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็ เราก็สามารถดูแลความเรียบร้อยในตู้เสื้อผ้าของตัวเองได้นั่นเองนะครับจัดวางของนะครับแขวนเสื้อผ้าเองได้อะไรประมาณนี้นะครับ ความภูมิใจในตัวเองนะครับข้อต่อไปก็คือข้อที่5นะครับ เป็นผู้ที่มีกิริยา นะครับมารยาทสุภาพอ่อนโยนนะครับ รู้จักทำความเคารพผู้ใหญ่นะครับ ไปลามาไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับพูดมีหางเสียงครับค่ะตลอดนะครับแล้วเราจะเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ ความภาคภูมิใจในตัวเองข้อที่6ข้อ ถัดมานะครับก็คือสามารถให้ความช่วยเหลือต่อผู้อื่นได้นะครับ ช่วยพยุงคุณตาเดินลงจากบันไดนะครับช่วยถือของให้คุณยายเมื่อคุณยายไปจ่ายตลาดนะครับ เรามาสรุปกันเลยนะครับว่าความภาคภูมิใจในตนเองเนี่ย มันคืออะไรนะครับความภาคภูมิใจในตนเองนะครับเป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเองเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งคุณค่านั้นนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาหรือฐานะนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดีนะครับและการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นให้กับสังคมนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นการสร้างความภูมิใจในตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับในคาบนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ ในคาบหน้านะครับเด็กๆสวัสดีครับ